เขาตัง
นี่ทำไมอ่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
นี่เธอไม่รู้
ดาราร้อยเปอร์เซ็นต์
ดาราร้อยเปอร์เซ็นต์
เต็มกราฟเลยวันเนี้ย
กะหรี่
ชอบ
มา
One two three
นี่เธอไม่รู้เอ้ยถูกป่ะถูกคีย์ป่ะ นี่เธอหนึ่ง
สองสาม
นี่เธอไม่รู้จริงๆใช่ไหม ว่าฉันนั้นคิดกับเธออย่างไร หรือเพราะฉันเองที่เก็บ ความรู้สึกเก่งเกินไป
เออ
นี่เธอไม่รู้ใช่ไหมว่าฉันเป็นเพื่อนที่เธอไม่ควรไว้ใจ อยากถามเธอดูสักครั้ง ฉันคิดอะไรเธอรู้
ที่เธอไม่รู้จริง
ใช่ไหม
ว่าฉันนั้นคิดกับเธออย่างไร
ๆโอ้ยติดหูมากเลยอ่ะทีเดียวร้องได้เลยอ่ะ
ฉันเองที่เก็บ ความรู้สึกเก่งเกินไป
อ่ะ
นี่เธอไม่รู้ใช่ไหมว่าฉันเป็นเพื่อนที่เธอไม่ควรไว้ใจ
เออ
อยากถามเธอดูสักครั้ง ฉันคิดอะไรเธอรู้
ก็แล้วแต่เธออ๋อไม่ใช่
เอ้ย
เพลงดีเพลงดี
เพราะเลย
รอบเดียวรู้เรื่อง รู้เรื่องเลย
เพลงนี้
รอบเดียวทุกคนจำได้
ติดหูมาก
คือฟังครั้งเดียวคือร้องตามได้แปลกมาก
ใช่มันเป็นเรื่องที่แปลกมาก ใช่
แปลกเหมือนพวกเราเลย
พวกเรามันแปลก